บ่รู้ว่าสวนอื่นจะส้มหรือว่าหวานเด้อพี่น้อง อันนี้คือกินสวนเนี่ย หวาน แซ่บ อร่อยจริงทุกคน มะเขือเทศช็อกโกแลต จริง แตกในปากแบบหวาน หวานซุหน่วย หวานกว่าอันมะเขือเทศราชินีหน่วยเรียวๆ สีแดงๆ อันนั้นยังติดส้ม อันเนี้ยหวาน อันนี้แตก แซ่บ อร่อยจริงทุกคน กินเพลินแฮง บ่ต้องจิ้มหยังก็แซ่บ อื้อหือ หวานจริง แตก อื้อหือ บางคนเพิ่นก็กินบ่ได้เนาะ เพิ่นว่ามันคาว แต่สำหรับเราอร่อย หาซื้อมาลองเบิ่ง เดี๋ยวสิว่าตั๋ว แซ่บอีหลี